Yo welcome to Ruksi Gaming นะครับ วันนี้มาลุยตัวอะไรดีเอ่ย ดูทีมก่อน อ่า ขานักเวทนะฮะ แล้วก็ตัวแท้ง เฮียเปิดไมค์หน่อย ไม่เปิด จะอัด อ่ะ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 โอเค ขานักเวทนะ เล่นนักเวทให้ก็ได้ ตอนนี้นักเวทมีตัวอะไรนะเล่นบ้างเอ่ย กาวเรียงเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เลือกตัวไหนดี เฮราปะฉันก็ฉันก็ฉันก็นั้นฉันพอไม่ได้ขออะไรไปกว่านี้ เจียวเซียน โอเค เจียวเซียนแล้วกัน go one lady มาลุยกันดีกว่าครับ เตียวเซียนนะฮะ อัพท่าไอ้น้ำแข็งกระจายก่อนเลยนะครับ ท่าแช่นี่บอกเลยว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันใช้แล้วมันโดนยากเว้ย แต่ถ้าเกิดใช้โดนนี่คือจบเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันบัฟเพิ่มแล้วนะฮะ จากเมื่อก่อนเวลาระเบิดตุ้มตอนศัตรูโดนแช่แข็งอะ่ะ มันไม่แรงขนาดนี้ไง ตอนนี้มันแรงมากแล้วครับ โดนทีนี่มีจุกแน่นอนนะฮะ ครับนั่นแน่นั่นอยู่ในป่าในป่า เห็นอยู่เห็นอยู่แบบๆแต่หลบไม่ทันนะครับ ปั๊บ ตอดมัน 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 ปั๊บ อ้าวอ้าวอะไร อะไรจ๊ะ อันไหน อันไหน โดน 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 ปั๊บ นิดเดียว นิดเดียว เฮ้ย กูโดน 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 โอ้โห มันหนี โอ้โห เป็นมัน พี่เป็นมันนี่พี่โดดใส่แทนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ถอยก็ไม่รู้เหมือนกัน พลาดเลยนะ
Will bring us victory.
ตอนนึงถอยก่อนวะ แปลกๆ มัน มันหายไปไง ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ แวะมาเติมเลือดก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เนาะ โอเค ต่อได้ จับนั่นไง อืม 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 <laughs> โหดเว้ย โหดเว้ย เราอยู่ในป่าไง มันหาเราไม่เจอครับ แค่นั้นเองเมื่อกี้ ปั๊บ น่ากลับบ้านมากตอนนี้กลับบ้านก่อนเลยแล้วกัน อยู่ต่อเดี๋ยวอาจจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับ wukon นี่กับเตียวเซียนนี่มันน่าจะชนะนะฮะ แต่ว่า wukon ฝั่งนู้นเขายังแบบใจไม่กล้าพอใจไม่กล้าพอ ตอนนึงนะปรับเสียงก่อน โอเค ระดับขีดนึง เดี๋ยวดังเกินไปนะครับ แจ้งเตือนปิดหมด โอเค go ไปต่อ แอะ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 บอกว่ายังมี คุณแม่ อืม โอเค ข้างบนกำลังโดนกระทำชำเราป้อมอย่างรุนแรงนะฮะ แช่ดักครับ อันติเลย ปั๊มปั๊มปั๊มตายแน่นอน อ้าวอ้าวอ้าวลิงซ่า ลิงซ่า ปับ ปับ แจ๊ะ แจ๊ะ โอเค ขึ้นไปต่อ เหมือนริปเปิลฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ไม่ให้เราแบบแช่ได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เวลาพี่เล่นนะฮะ ไอ้ท่าแช่เนี่ยมัน ค่อนข้างสำคัญ เวลาใช้เลยจะกะจะใช้จังหวะที่คู่ต่อสู้แบบว่า จะเอาเราอะไรเงี้ย มันจะหนีไม่ได้นะฮะ แช่รอ อันแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ สวย ตาย ตาย <laughs> เออ ดักง่ายๆเลยนะฮะผม ก็ต้องยอมสูญเสียชีวิตไปนะลูกเอ้ย หนูพลาดของหนูเองอะครับ ดิปโป้ ดิปโป้ ใจเย็น ใจเย็น ปรับ เนี่ยแหละฮะ ถ้าเกิดเราใช้จังหวะที่มันเล็งเราอยู่เนี่ย มันจะมีโอกาสโดนที่ค่อนข้างสูง โดนง่ายนั่นเองฮะ ที่หน้าตา ตรงเราต่อ ปรับเรียบร้อย อ้าว skill ใส่ creep เฉย เวรกรรม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดได้อยู่ ปรับแช่ต่อ flicker ไป ulti ปับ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 เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงามนะฮะ flicker มันดีตรงนี้แหละครับ มันเหมาะกับเตียวเซียนมากเลยนะฮะ เป็นท่าเดียวที่สามารถทำให้เราเอาตัวเราไปอยู่ในกลางวงได้นะ แล้วก็สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดายนะฮะ อ้าว ปั๊ม นิดเดียว โอเค ขโมยมันก่อน สักคิ้วแขนขาก็ดูไม่ดี ของผมไม่ใช่หน้าตา เวลาอยากฆ่าคิ้วไวก็ใช้ท่าแท้ก่อนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันจะแรง ถอยถอยถอย โดนเยอะไปมันก็ไม่ไหวนะครับ เวลาเล่นต้อง save ตัวเองด้วยนิดนึงเนาะ ยังไม่ได้ คุยไม่ได้ทัก สวยสวยตันได้ไหมอ่าว้าวนะฮะ โป๊ะ โป๊ะ อันติเลย อันติเลย โอเค โดนหยุดไม่เป็นไร โดนหยุดไม่เป็นไร อ้อมอ้อม อือหือ เต็มที่แล้วว่ะ อย่างน้อยก็แช่ให้เพื่อนได้วะ น่าจะไหว น่าจะไหว เรียบร้อยนะฮะ เอาใส่มาเกนก้าต่อซะงั้น เอา เอา เป็นไง เป็นไงนั่นแหละ เด็ด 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 โห เหลือมาเกนก้าคนเดียวเอง มาเกนก้ามันค่อนข้างแรงนะจ๊ะ ใจไม่ดำ มา ต่อต่อ ไหวอยู่ สบาย เกมนี้ สิบห้าต่อสาม เมื่อกี้ยืนไม่ดีเอง ป้อม เนี่ยใช้ท่านี้ต่อได้เลยนะฮะ ดักเลย ดักเลย ริปโป้ไม่รอดแน่นอน ป้อม สวยครับ มี execute นะฮะ ผมเล็งเลยสู้ริปโป้ได้นะฮะ เมื่อกี้ เอาแล้ว ตรงกลางมีมวยวะ ใช่ให้ ใช่ให้ ปับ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  อันนี้มันมองไม่เห็นเรานะฮะ อ้าว อีดอก เวรกรรม ต้องลาก skill ดีๆ ลากพลาดปุ๊บจบเลย ถึงตัวจะลาย มา ใจะเย็น แวะไปดูบูบ้านมันก่อน อ้าว ว้าวหมดเลย โอเคครับ เพื่อนรับตีนให้อยู่นะฮะ แช่ไปเลย นั่นแหละ สวย ปับปับปับ กองหลัง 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 เออ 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 ตั้มตั้มเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ แจ๊ะ แช่ไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้ถ้าเกิดเราแช่โดนศัตรูนี่ยังไงก็ฆ่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า skill มันค่อนข้างรุนแรง รุนแรงมากด้วย ฉะนั้นพยายามแช่ให้ได้พอ จบเลย ใช้ skill ในการเคลียร์ creep นะครับผม เปียง ลิงมานะฮะ เล็งที่ตัวเองไว้ก่อนเลย ปั๊บ สบาย ปั๊บ เรียบร้อย ต่อต่อ หมอบหมอบ ออกมาสิ เต็มเต็มอันตีเลย ตายแน่นอน
Your friends are all under my spell, so
ปั๊ม เรียบร้อยนะ อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยมุมคุ้นๆว่ะ เหมือนครั้งที่แล้วเลย ที่ลงคลิปเตียวเซียนไปนะฮะ มุมนี้เลยครับที่ไปอันติใส่บัตเตอร์ไฟนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เรารอดไง ครั้งที่แล้วเราไม่รอด เอ้ย ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วมันตาย เอ้ย ครั้งที่แล้วมันไม่ตาย แต่ครั้งนี้มันตายครับ เลยไม่ต้องมีอาการหิวเกิดขึ้นนะฮะ ปรับ เอาว้าว แช่ กริ๊ง เคลียร์คลิป ปั๊ม อ้าว เพื่อนกู เพื่อนกูไปหมดแล้ว ปรับ มาเหอะ ปรับ เต็มเต็ม ตายแน่นอน ตายแน่นอน บอกแล้ว บอกแล้ว <laughs> มันจะมาสู้เตียวเซียนยังไงวะ สวย สวย เด้ง เด้ง ตับ แช่ให้ละ เต็มเต็ม ปับ แรงอยู่นะ อือหือ พอ พอ แช่ไม่ได้ก็พอครับ ปานามีเปลี่ยนไป วันนี้วันสงกรานต์นะครับผมวันที่อัดอยู่นะฮะ ก็เนี่ยแหละก่อนไปเล่นน้ำ มาสาดน้ำแข็งโชว์ก่อน ใช้แต่ skill หนึ่งต่ออย่างเดียวฮะ skill สองแบบว่าเน้นเน้นชัวร์อะไรอย่างงี้ดีกว่า มันจะเล่นง่ายนะฮะ ปรับเห็นปะ ต่อได้มันก็เจ็บ เอาเต็ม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  หนี ปรับ อ้าว อ้าว แช่อะไรเพื่อนผม แช่อะไรเพื่อนผม ตายสิลูก เออ นั่นแหละ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> แล้วของที่พี่ออกอ่ะ มันเป็นของที่เด้งเลือดเว้ย เนี่ย อันเนี้ย เรียเบสซิ่งนะครับ เวลาเราใช้เวทใส่ศัตรูอ่ะ เราจะได้ดูดเลือดด้วย ฉะนั้นเวลาเราใช้อันติเนี่ย เลือดเราจะเด้งไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ อ่า แล้วอีกชิ้นหนึ่งที่ออกเมื่อกี้นะครับ ไอเบริสกับโกนี่เนี่ยครับ มันสามารถที่จะ ลดเลือดคู่ต่อสู้แบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะฮะ ฉะนั้นมันได้เกาะด้วยไอเทมชิ้นนี้ มันก็เลยเป็นไอเทมที่เหมาะกับเตียวเซียนมาก นอกจากจะถึกขึ้นไม่พอนะครับผม ยังดูดเลือดได้อีกแบบเด็ดเข้มันมันโหดจังวะอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปละกันนะจ๊ะ สำหรับเตียวเซียนก็เอาแต่เท่านี้ละกันเนาะ